ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวในคลิป Reels IG ของเราเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนวิธีการจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเรามาที่หน้าเว็บไซต์ KM Social นะครับหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะใครที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้ครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลย เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็มากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันให้โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับให้เรามาหน้าคำสั่งซื้อใหม่ของคุณได้เลยเนาะก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายให้เราเลือกใช้ตรงนี้เลยนะครับหลักๆก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาใช้ในด้านของ Instagram ก็แล้วกันเนาะแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปหน้านี้ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็น เพิ่มยอดวิวคลิป Reels ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยเนาะผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวที่2ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราได้เลยนะเดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นโพสต์นี้ก็แล้วกันแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้วางใส่ได้เลยประมาณนี้นะครับจำนวนนี้นะครับก็จะเป็นจำนวนยอดวิวของเรานะครับก็สามารถเช็คชั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสัก 1,000 ก็แล้วกันเนาะเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ 1,000 วิวก็ตกอยู่แค่ 2 บาทเองเนาะก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อด้วยครับก็อย่าลืมขึ้นมาอะไรเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะเราก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวๆประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่ไปดูสถานะการทำงานของออเดอร์คุณนี้ได้เลยนะครับเราก็จะได้มาหน้าบอกการซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณนี้ได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เพิ่งแนบไปด้วยนะครับก็สามารถตรวจสอบกันได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เรากดที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมี3ช่องทางการชำระเลยนะครับหลักๆก็จะเป็นทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดใช้งานสะสม500 บาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยเนาะ ก็สามารถเข้าไปชมกันได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็มีมากกว่า300กว่าเรื่องเลยมีทั้งภาคไทยซับไทยเนาะ ต่อมานะครับไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลยเนาะ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับก็สามารถมาหาดูบริการของเว็บไซต์ได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้กดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อได้เลยเนาะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินนะครับก็สามารถไปที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างในต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืม add ไลน์ตอนนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยเนาะแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างนี้ก็ได้นะครับก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาแล้วเราใส่เลขออเดอร์ของคุณใครที่มีข้อความเพิ่มเติมนะครับก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมความนี้ได้เลยส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับก็สามารถได้แท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ส่งตัวร่างตัวเองได้เลยเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูยอดคลิป reels ของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ยอดวิวขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังเดี๋ยวผมจะปิดไปก่อนเลยก็แล้วกันเนาะตอนนี้ยอดวิวของเราก็มีอยู่แค่260 คนเองนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาต reset ไปครั้งหนึ่งก็แล้วกัน หลังจากที่ reset ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำการรวดเร็วมากเลยนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ยอดวิวของเราขึ้นมาครบตามจำนวนที่เราไว้ในเว็บไซต์แล้วนะครับก็ทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมยอดมาเยอะมากเลยนะครับก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดๆไปเลยเนาะส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลย หลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับส่งลิงก์ตรงนี้ให้เพื่อนๆของคุณหรือคนรู้จักได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณเติมขั้นต่ำ100 บาทนะครับคุณก็จะได้ตามคอมมิชชั่น100%เลยเนาะเดี๋ยวลิงก์ไว้ที่ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยถ้าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนเนาะสวัสดีครับ